สวัสดีครับข่าวคราวอเมริกันเกมในช่วงไทซอนอัปเดตนี้ก็จะมาว่ากันถึงสถานการณ์ เอ็น บี เอ นะครับซึ่งก็มีการเบรกของสัปดาห์ All Star พวกเขาจะกลับมาแข่งกันใหม่นะครับก็คือในวันพฤหัสที่จะถึงนี้แล้วก็ซัดกันยาวๆไปจนถึงในช่วงวันสงกรานต์ฤดูกาลเนี่ยจะต้องแข่ง แปดสิบสอง เกมด้วยกันนะครับในตอนนี้ทีมส่วนใหญ่ก็จะแข่งกันสักประมาณ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้า นัดก็เท่ากับว่าประมาณ สองส่วนสาม ของซีซั่นละเมื่อพ้นจาก All Star Break เสร็จก็จะเป็นช่วงที่จะต้อง sprint กันหน่อยแล้วล่ะครับว่าทีมไหนจะทำอันดับได้ดีแค่ไหนแล้วก็ส่วนใหญ่เชื่อได้เลยว่าหวังเพียงแค่อันดับ top six ให้ได้เพราะว่าถ้ามันต้องไปแข่ง play-in เนี่ยมันก็ลูกผีลูกคนนะครับนัดเดียวรู้ผลเนี่ยอาจจะจับพลัดจับผลูซวยๆตกรอบก็เป็นไปได้เรามาดูสถานการณ์ของตะวันออกกันก่อนละครับคลีฟแลนด์คาวาเลียร์ในตอนนี้ชนะ สี่สิบสี่ แพ้ สิบ นะครับถือว่าโดดเด่นมากๆและโดยเฉพาะฟอร์มในบ้านพวกเขานั้นชนะ ยี่สิบห้า แพ้แค่ สี่ แค่นั้นเอง สิบ เกมหลังสุดก็ถือว่าแข็งแกร่งชนะ แปด แพ้ สอง แต่ว่าทีมที่บี้กับพวกเขาอยู่นะครับคือบอสตันเซลติกนิวยอร์กนิกส์ก็ แปดสอง เช่นเดียวกันโดยทั้งสองทีมนี้เซลติกกับนิกส์มีจุดเด่นในการเล่นเกมเยือนด้วยนะครับทางเซลติกนั้นชนะ ยี่สิบสอง แพ้ หกนิวยอร์กนิกส์ชนะ สิบเจ็ด แพ้ แปด เพียงแต่ว่าไอ้จุดที่มันควรจะต้องเป็นจุดแข็งเนี่ยกลับดูเขาเรียกว่าหลุดไปกว่าที่ควรจะเป็นเพราะว่าสนามเซลติกนะครับ ที ดี Garden สนามนิวยอร์กนิกส์ Madison Square Garden เนี่ยมันเป็นสนามที่เคยสร้างความยำเกรงให้คู่แข่งแต่ปรากฏว่าปีนี้ฟอร์มในบ้านไม่ถึงกับว่าเขาเรียกว่าฉูดฉาดมากนะแต่ยังเหลือเวลาแล้วครับในการแต่งตัวเพื่อจะลุ้นในการเข้ารอบส่วนอันดับอื่นๆนะครับอินเดียนาเพเซอร์เข้ามาเป็นอันดับที่สี่ณตอนนี้นะถือว่าพวกเขาเองเมื่อเทียบกับตอนสตาร์ทฤดูกาลแล้วก็ต้องถือว่าน่าประทับใจทีมที่น่าผิดหวังเนี่ยคือมิลวอกกี้บัคส์แต่ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะว่ายานิสอันเดตาคุมโบนั้นบาดเจ็บแล้วก็พักมาเป็นสัปดาห์ก็เดี๋ยวยังไงสตาร์ทในครึ่งหลังไม่ถึงกับครึ่งหลังเลยสิเขาบอกว่าประมาณหนึ่งส่วนสามสุดท้ายของฤดูกาลเนี่ยยานิสก็จะกลับมาช่วยได้ก็เชื่อว่าบัคส์นั้นอาจจะมีโอกาสบี้กลับขึ้นมานะครับอยู่สัก top four ให้ได้แล้วก็ดีทรอยต์พิสตันเนี่ยเป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าชื่นชมครับเพราะว่าปีที่แล้วนั้นพวกเขาอยู่อันดับที่เป็นเหมือนหมูน้อยแพ้กันแบบเป็นชุดใหญ่แต่พอปีนี้เคทคันนิงแฮมหายเจ็บกลับมานะครับช่วยทีมได้อย่างชัดเจนมากๆแล้วตอนนี้ชนะมาสี่เกมรวดแล้วด้วยปีนขึ้นมาอยู่ในการเข้ารอบโดยอัตโนมัติแต่ก็ยังต้องเหลียวหลังอยู่พอสมควรเพราะออร์แลนโดแมจิกเนี่ยตัวกลับมาครบนะครับแต่กลับฟอร์มไม่ค่อยน่าประทับใจยังเหมือนกับว่าขอเวลาอุ่นเครื่องแล้วก็ตั้งหลักให้ได้ก่อนแต่อย่างน้อยต้นทุนในเรื่องของตัวที่มันเริ่มกลับมาได้มากมากขึ้นเนี่ยมันก็ส่งผลดีกับทีมละ อาแลนตาฮอคไมอามี่ฮีทก็อีกสองทีมที่บทบี้ในการชิงอันดับหกพอไหวแต่ชิคาโกบูลเนี่ยยังไม่เชื่อว่าพวกเขาจะมีทีเด็ดมากมายเข้ารอบในฐานะทีมอันดับที่หกได้เพราะว่า เราก็เห็นกันอยู่นะครับว่าเจตนาของฝ่ายบริหารนั้นก็อยากที่จะเหมือนกับว่ากดปุ่มแล้วก็มีการ reset ทีมด้วยซ้ำไป แต่ยังโชคดีนะครับที่ทาง Philadelphia เซเว่นตี้ซิกเซอร์ เนี่ยก็ดันไปห่วยซะเอง ตัวนั้นกลับมาครบในช่วงประมาณสักเดือนหลังอยู่พอสมควรละ จะเป็นโจเอมบีดพอลจอร์จ ทาริสแม็กซี่แต่มันไม่มาอย่างต่อเนื่องนะ แล้วทีมนั้นแพ้มา ห้า เกมติดแล้วนะครับ ก็เลยยังหลุดออกมาเป็นอันดับที่ สิบเอ็ด ยังไม่ได้อยู่ในเข้ารอบได้ ขณะที่บ๊วยสุดของฝั่งนี้นะครับ ก็คือทาง Washington Wizards นะครับที่ชนะ เก้า นัดแค่นั้นเอง ส่วนตะวันตกครับ โอ เค ซี Thunder นั้นก็ฟอร์มเท่ากับ Cleveland Cavaliers คือชนะ สี่สิบสี่ แล้วก็แพ้ สิบ จุดเด่นของพวกเขานี่คือการเล่นในบ้านที่แข็งแกร่งมากๆนะครับชนะ ยี่สิบห้า แล้วก็แพ้เพียงแค่ สาม เอง ส่วน Memphis Grizzlies เนี่ยก็คงจะต้องบดบี้อยู่กับ Denver Nuggets Houston Rockets แล้วก็ แอล เอ Lakers แหละครับ เพราะช่องว่างของ สี่ ทีมเนี่ยมันห่างกันอยู่เพียงแค่ สาม นัดแค่นั้นเอง สะดุดกันไปเพียงแค่สัปดาห์เดียวเนี่ยหัวทิ่มเอาได้ได้ง่าย Denver Nuggets เนี่ยแรงมากนะ ตอนนี้ชนะเยอะที่สุดในลีกแล้ว ต่อเนื่องกันมา แปด เกมติด ทั้งๆที่รัสเซลเวสต์บรูกนั้นมีอาการเจ็บกล้ามเนื้อหลังเข่าแต่ข่าวดีของไมค์มาโลนเขาก็บอกว่าเวสต์บรูกนั้นมีโอกาสจะหายกลับมาในช่วงเมื่อพ้นเบรกออลสตาร์แล้วนะครับเลเกอร์ก็ต้องดูแหละว่าการที่ลูก้าดอนชิชมาอยู่กับทีมใหม่ ชื่อชั้นเขาเป็นซูเปอร์สตาร์ก็จริง แต่จะปรับตัวเข้ากับสไตล์ของเลเกอร์แล้วก็เจเจเรดิกได้เร็วแค่ไหนและมีประสิทธิภาพแค่ไหนด้วย เพราะว่าอย่างไอ้นัดล่าสุดเนี่ยก็สมาธิหลุดแพ้หมูอย่างยูทาห์แจ๊สแล้วก็ แอล เอ คลิปเปอร์ครับก็เป็นทีมที่เดาเหลี่ยมได้ยากมาก คือคลิปเปอร์เนี่ยในช่วงที่ต้นต้นปีนะครับตัวไม่ครบตัวเจ็บ พวกเขายังมีความใจสู้แล้วก็ชนะได้อย่างน่าประทับใจบ่อยมาก แต่พอคาวายเลนาร์ดกลับมาแล้วนะครับบางทีมก็บางทีมันก็ไปสะดุดแพ้ฟอร์มไม่ค่อยดีอย่างที่ควรจะเป็น แต่ถ้าตัวทีมนี้ครบก็ยังไงเชื่อว่าการันตีใน top six ของตะวันตกก็ไม่เหลือบ่ากว่าแรง เพราะว่าอย่าง Timberwolves แม้ว่าจะมีแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดในการแบกทีมนะครับแต่ความต่อเนื่องพวกเขามันก็ไม่ถึงกับชัวร์มากมายเท่าไหร่ Dallas Mavericks เนี่ยถือว่าเป็นทีมน่าเป็นห่วงสุด เพราะว่าตัวแอนโทนีเดวิสที่ไปเทรดแลกกับลูก้าดอนชิชก็เจ็บบริเวณกล้ามเนื้อโคนขาแล้วก็ต้องพักยาวประมาณเดือนครึ่ง อีกสองเซนเตอร์นะครับดิร์กไลฟลีย์ก็มีปัญหาเจ็บบริเวณกระดูกเท้าร้าว พักมาตั้งแต่เดือนหนึ่งแล้ว ปัจจุบันนี้ยังใส่กับว่าเป็น walking boot อยู่เลยก็หมายถึงว่าคงจะต้องอีกเป็นเดือนแล้วครับกว่าจะเริ่มกลับมาซ้อม ล่าสุดดานิเอลแกฟฟอร์ดนะครับที่เป็นตัวจริงมาได้พักใหญ่ช่วงไลฟ์ลีไม่อยู่เนี่ยก็ปรากฏว่าเอ็นเข่าบิดเข้าไปอีกพักเดือนครึ่งเข้าไปอีก โอ้โห แบบนี้เนี่ยถ้ากับมาฟริกก็ต้องพยายามผันตัวเองมาเล่นเป็น small ball แล้วครับ จะต้องพยายามประคองตัวให้พ้นจากฟินิกซ์ซันให้ได้ เพราะตอนนี้ซันอยู่ในพื้นที่ตกรอบนะ ช่องว่างของแมฟกับซันเนี่ยมันอยู่ที่ สาม เกม แต่ข่าวดีของแมฟก็คือฟินิกซ์ซันเนี่ยมันเหมือนมีปัญหาภายในกันนะครับ แล้วก็ มันส่อแววว่าจบซีซั่นเนี้ยมันอาจจะทางใครทางมันกับเควินดูรันด้วยซ้ำไป เพราะว่าฟอร์มของซันเนี่ยตอนนี้แพ้มา สาม เกมรวด สิบ นัดก็แพ้มาถึง เจ็ด เกมด้วยกัน เวลาเล่นนอกบ้านเหมือนก็ถอดใจเหมือนชนะ สิบ แล้วก็แพ้ไปถึง สิบเจ็ด เกม ส่วน Golden State Warriors เนี่ยเอาจิมมี่บัตเลอร์มาแล้วเนี่ยดูแข็งแกร่งขึ้นนะแล้วเผลอๆเนี่ยทาง Golden State Warriors ซึ่งตอนนี้ชนะ ยี่สิบแปด แพ้ ยี่สิบเจ็ดเนี่ยก็อาจจะขยับบี้ขึ้นไปกับทั้งทาง Timberwolves หรือแม้กระทั่งพื้นที่เข้ารอบอันดับ หก ก็เป็นไปได้เหมือนกัน เพราะว่าพวกเขานี่ยังห่างจากคลิปเปอร์เพียงแค่ สามจุดห้า ก็ถือว่าในช่วงตั้งแต่วันพฤหัสที่จะถึงนี้นะครับเป็นต้นไปเนี่ยสนุกแน่นอนแล้วครับ ก็มาติดตามลุ้นกันสำหรับ เอ็น บี เอ ในช่วง สอง เดือนสุดท้ายของฤดูกาลไทซอนอัปเดตก็จะมีการเล่าแล้วก็สรุปสถานการณ์ให้ได้ติดตามกันอยู่ตลอดเวลานะครับ